บาร์ก็ไม่มีนะเน็ตนี้ โอ้ไปลงสนามโรงเรียนตรงนู้นได้นะ แต่ต้องทำความสูงออกไปก่อนเนี่ย ยังเกี่ยวเทอร์มอนขึ้นไปได้อีกนะ นี่เริ่มตกแล้ว ถ้าเก็บเข้าไปเอาลิฟต์อะไรได้แล้วแนวนู้นก็ยังไปได้ต่อได้นะ ไปดูแนวนู้นดีกัน <coughs> แนวนู้นมันจะเป็นลมไอ้มันไม่หน้ามันไม่รับลมนะต้องระวังไอ้แนวด้านซ้ายนะ ถ้าเราสามารถเฉียงตัดไปตัดแนวนี้ได้นะ แต่ตรงนี้นะเข้าข้างในนู้นเข้าข้างในนู้นเป็นลมกด นี่ที่ลงเยอะแยะนะครับที่ลงฉุกเฉินเยอะแยะ บินเดินทางได้นะครับ น่าจะบินเดินทางได้เกาะเทอร์มอนไปนู่นเกาะเขาเดินเขาดินสงดินสอน่าจะได้นะ ก็ยังยกอยู่ เทอร์มอนแดงนะครับตอนนี้บ่าย ดูรายการเมื่อกี้ take off บ่ายโมง นี่ยังยก ยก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  ต้องปั่นนะต้องปั่นขึ้นไปแต่ บินแรกๆนี่ไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงเยอะนะต้องเผื่อโอกาสเผื่อเกิน แต่ถ้าเป็น บินปกติประจำถิ่นก็ปั่นขึ้นไปได้นะเราเดินทางไปได้หมดนะเป็นเทือกเขาสูงๆไปได้ นู่นนะ จำจากลูกนี้ไปลูกนู้นได้ นั่น ร่มคลาส3นะร่มคลาส3บินเดินทางได้นะ <coughs> นี่เดี๋ยว ยังอยู่หน้านะตรงนี้ลิฟต์มันจะน้อยนะกลับไปทางเดิมดีกว่า นี่บินดูแนวนะครับ อันนี้ wing over ไม่เล่น full stall ไม่เล่นนะ <laughs> เกรงใจนะไปเล่น full stall ที่ภูแอมโอ้โห stall จริงๆนะ <laughs> สวบลงป่าไผ่ ดีหลุดออกมาได้ ที่ภูแอม กะระยะ ฝั่งนี้น่าจะเดินทางไปได้นะครับนี่ ดูก่อนนะเดินทางไปไหนได้บ้างฝั่งนี้ อันนี้เป็นร่ม class A นะครับโอโซนโมโจนะครับ ร่ม class A ต้องมีคนช่วยจับหลังนะเมื่อกี้ถ้าไม่ช่วยจับเขาไม่อยู่จริงๆ บินได้นะตรงนี้บินได้มีซิงลงเยอะมีซิงลงเยอะผมมาฝั่งนี้ ไม่ยกแล้วนะต้นไม้ไม่กระดิกเลย ฝั่งนี้ต้นไม้ไม่ค่อยกระดิก เป็นลมกดนะ ถอยดีกว่า ไป landing ดีกว่านะ บินพอได้รู้แนวรู้เขตนะเดี๋ยว พานักเรียนไปเล่น kitesurf ต่อ เบรกเบรกเดี๋ยวผมลงว่า
ได้ครับได้
แต่แนวนี้
ปวดไป
ขับรถลงมารอข้างหลังเลยพี่
เรือขยับออกไปครับ แล้วก็เลย เรือลอยที่ครับ
แต่ไอแนวลงนะครับมันจะเป็น แนวลมกดนะครับนักบินต้องระวังนะครับเพราะว่ามันเป็นแนวต้นไม้เยอะนะครับ พอลงเข้าไปในหลุมนี่มันกดทันทีเลยนะครับต้องระวัง ที่มันยังยกอยู่นะเข้าใกล้ๆ ไปตรง landing ก็ ยังพื้นที่ยังใหม่อยู่ นี่ก็ยก ที่ยังใหม่ ไม่เสี่ยงนะ บินเล่นอยู่แถวนี้ได้ เกาะได้นะ นี่ลมก็ไม่ ชุมพรลมอย่างนี้ทั้งปีนะครับลมอย่างนี้ทั้งปีนะครับลมดีทั้งปี เทอร์มอนลงมา ใช่ไหม ตีตูดตีกันตูดตี ไม่ top landing นะอย่าซวบอีกซวบแล้วเจ็บฮาเนตนี่ซวบแล้วเจ็บนะ หักนะมีหักมีงอแน่นะฮาเนตนี่ เนี่ยตรงนี้ยก นู่นพวกทีมงาน เจ้าของไซต์นะ เอาแล้วไม่ลงกันเลยฮะ ดอกนี้แรงนะ ตรงนี้ลูกนี้ตรงนี้แรงโอ้โหเห็นไหมแรงเตะแรงนะ เนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ จะดิ้นเยอะ เทอร์มอนเยอะนะแถวนี้ นี่ยังยกอยู่เลยออกมาข้างนอกก็ยังยกอยู่ สามารถลงไป ลงสนามโรงเรียนมีนะ น่าจะไปไม่ถึง ดูกลุ่มควัน สวยนะข้างบนนี้เป็นอ่าวตรงนี้นะ เขาราดเขาราด เขาราดเขาราด ลงดีกว่านะ คือ บินนะครับ นะครับต้องบินให้คุ้นชินสภาพอากาศนะครับถึงจะเล่นได้นะครับ ถ้าไม่คุ้นชินสภาพอากาศนี่ก็อยากไม่แนะนำไม่อยากไปเล่น ต้องให้ชินก่อนว่าตรงไหนมียกตรงไหนมีโยนตรงไหนมี หลุมตรงไหนมีบ่อนะครับเมื่อคุ้นชินสภาพอากาศประมาณ10ไฟ 20ไฟ 30ไฟนี่ก็เล่นได้นะจะเล่นยังไงก็ได้ เล่นไปได้ เดี๋ยวเล่น wing over ไปนะครับเจอ thermal เตะเข้าไปสักดอกนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ยังยกอยู่ ผ่านแอ่งน้ำตรงนี้ก็น่าจะยก โอ้ตรงนู้นก็ลงได้นะเป็นสวนปาล์มอันนี้ก็ยกแหล่งน้ำ ลงนู่นนะมีทุ่งนาอยู่โอ้ยมีเสาไฟฟ้านะครับเห็นแล้วเสาไฟฟ้า อันตรายนะ ยังไม่รู้จะลงแนวไหน ลงผักกล้วยดีกว่าลงผักกล้วยดีง่าย จะได้กินกล้วยด้วยนะ ลงผักกล้วยดิ ก็คือยังสูงอยู่นะเดี๋ยวเราเข้าแนวนู้นดีกว่า มีสายไฟนะสายไฟพอลงไปนี่ลมจะกดนะครับต้องระวังนะครับต้องบิน นะครับ ลมจะกด ลงนี่ดีกว่า <coughs> มีแนวสายไฟอยู่ ลงนี่นะ ก็ยังสูงอยู่นะ โอ้ธรรมชาติดีนะ เนี่ยพอเลยแนวสายไฟมาแล้วนะครับก็ มีชาวบ้านอยู่ ลงแนวนี้นะ ที่ลงเยอะแยะกว้างขวาง เข้าแนวนี้ไว้แล้วก็โยกไว้นะจะเริ่มกดแล้ว นะ เข้าข้างในนี้จะเริ่มกดนะครับ เลยแนวสายไฟมา เดี๋ยวก็จะกดลง ซ้ายได้ กด ต้องระวังนะตรงนี้มีซวบได้ง่ายๆนะ